ในงานของเราด้วยครับเสียงปรบมือต้อนรับน้าโย่งเชิญยิ้ม
ฮัลโหลดังแล้วว่ะ สวัสดีครับ มันเข้าตรงไหนวะ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวยยังแต่งดังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาอีตอน30อ้อยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิ ยังสวย ขอบคุณครับ ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30อ้อยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณเด้อโอ้โห ได้ตังค์เยอะเลย แกอย่าบอกยายสมว่าฉันได้ตังค์นะ ไปบอกกับยายสมว่าฉันได้แค่50ขอบคุณมาก โอ้ดีใจได้เจอกันเนาะขอบคุณครับผมก็มาในฐานะ อย่าว่าศิลปินรับเชิญก็ไม่ถูกมาเหมือนญาตินะครับ เพราะว่าเรานับถือรักใคร่กันกับคุณบอสเนี่ย กับพี่บอสเนี่ยนะผมเรียกเขาพี่ เขาก็เรียกผมพ่อ แย่งกันนับถือ ก็เลยมาในเนื่องในงานคล้ายวันเกิดด้วยนะครับผมก็ขอให้คุณบอสจงมีความสุขความสำราญ เบิกบานหัวใจ นะครับ เอิง เอย เรามาอวยพรและสักหน่อยพี่น้อง จะร้องเป็นเพลงไทย จึงขอเชิญให้ท่านเจริญยิ่งขึ้นไม่ว่าจะหลับไม่ว่าจะตื่นเหมือนมือใครกวักมือไม่รู้ ไฟมันส่องหน้าวะ ให้สดชื่นแจ่มใส นอนหลับไม่สดชื่น นอนตื่นก็ให้สุขใจ ให้คุณพระรักษาให้เทวดาคุ้มครองไม่ว่าจะขึ้นไม่ว่าจะล่องให้คุณบอสปลอดภัย คล้ายวันเกิดในวันนี้ ขอให้โชคดีมีชัย เอชา เอ หน่อยแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเขาว่าจะให้ร้องสองเพลงมันจะจำเนื้อไม่ได้ทั้งไงไม่รู้เนี่ยคุณนะ ฮะอะไรอะไร ออกมานี่เลยอาจารย์ กลัวอะไรเนี่ยมานี่ เดี๋ยวตีตายเลย เอาฝากตังค์ไว้ด้วย เอา20,000นะ20,000
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่บอกไม่ใช่ อะไรอะไรอะไร โอเคโอเคโอเค งั้นช่วยร้องเพลงเกี่ยวข้าวหน่อยเกี่ยวข้าว
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
ไม่ต้องร้องเอาเฮเอาเฮเฮอย่างเดียวเนี่ยฟังเนี่ยฟังเขาเฮ
เอาพร้อมๆกัน
เออเงอเออเงอเชเออเงอละเชเออเงอ เหมือนไล่ยังไงไม่รู้อ่ะ จะร้องไหมเนี่ย เอาสักกลอนสักกลอน เออเงอเออเงอเชเออเงอเงอละเชเออเงอเงอเฮ เอาเฮเฮ อุ้ย จังหวะอะไรดีไม่ได้นัดกันวะเดี๋ยวฉันไปนัดก่อนแกยืนอยู่นี่ก่อน เออเงอ ก็จริงจริง นี่ก็ได้จังหวะละมงช้าๆก็ได้ เออเงอเออเงอจะเออเงอเงอแล้วจะเออเงอเงอ เอาละมึงก็กูไม่เข้ากันไอ้ทิศ ฮะ
เอาให้ได้
โจ๊ะ จริงจริงโจ๊ะอะจริง ช้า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 โจ๊ะอะทิงทิงโจ๊ะอะทิง เออเงอ เออเงอเออเออเออ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
อะไรวะ
ไหวไหม
ไงวะ นี่ฉันไม่เข้าก็เขาหรือเขาไม่เอาก็เราเนี่ย
เฮ้ยเขาอ่ะไม่เข้ากับเรา
อ๋อเขาไม่เข้าเรา
มาแล้ว
เดี๋ยวรอเซตระบบแป๊บหนึ่งนะครับอุ้ยอายจังเลยวันนี้ยายสมมาด้วยโดนบ่นบ้างไม่รู้
เยสมคือใคร
อ๋อพูดบ่อยคำว่ายายสมท่านอาจจะสงสัย ยายสมนี่คืออดีตแฟน
เฮ้ยใช่พ่อ
ปัจจุบันเมียที่ยังทิ้งไม่ได้เนี่ย มาด้วยมาด้วย
ไหนนั่งอยู่ไหน
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเด็ดขาด
อ๋อดู
ผู้หญิงที่มีคุณค่าที่สุดเขาบอกว่าผู้หญิงที่ได้มายากเนี่ย จะมีคุณค่าจำไว้เลยนะผู้หญิง ถ้ายิ่งได้ยากยิ่งมีคุณค่า
พอได้ยากไง
โหได้ยากมากนุ่งกางเกงยีนไงได้ยากมาก ฮะ
อ๋อนุ่งกางเกงยีน
ใช่มันได้ยากเขาเลยมีคุณค่าไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองใครนุ่งกางเกงยีนวันนี้แสดงว่า
มีคุณค่า
ฝั่งเสื้อม่วงเนี่ยขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห ใส่กางเกงยีนมาไหม
มีผัวยังแก อ๋อไม่มีอย่ามาโกหกฉันรู้ เดินมาปุ๊บเนี่ยฉันรู้ว่าใครมีผัวยังผู้หญิงเนี่ย ถ้าเดินตรงมาไหนมานั่นเลยนะมานั่งปุ๊บเนี่ยยังไม่มีผัวแต่ถ้ามีผัวแล้วจะเดินมาปุ๊บสะดุดไอ้นั่นชนไอ้นี่ชนอย่างนี้ไปเรื่อยเลย มันเป็นอาการของคนเสียศูนย์ไงมันจะไป
แล้วคนใส่แว่นล่ะพ่อ
ไหนอะ
นู่น ใส่แว่น
แกนึกว่าตาฉันดีเห็นแว่นเขา เออเงอเออเงอเชเออเงอเงอและเชเออเงอเงยเฮ เอาเฮเฮ มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกัน มาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันเป็นเพลงพื้นบ้านโบราณเคยมี จะเตือนผู้หญิงจะติงสาวๆด้วยเพลงเกี่ยวข้าวเสียในวันนี้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เป็นสาวเป็นแซ่แม่คุณเอ้ยรีบมีผัวเลยเชื่อน้าสิ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ขืนอยู่ให้อายุมากไป ผู้ชายจะไม่ใยดี
เฮ้
เอา เขาว่ากีฬากับผู้หญิงเหมือนกันจริงๆนะน้องพี่เฮ้ ผู้หญิงอายุเท่าไรเหมือนกีฬาอะไรฟังให้ดีๆเฮ้เอาเฮ้เฮ้15หยกหยก16ย่อนย่อนเหมือนกีฬาฟุตบอลเหมือนลักบี้เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ผู้ชายแข่งขันแย่งกันมาครองอยากจะเป็นเจ้าของลูกฟุตบอลนี้เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
เอาเฮ้เฮ้25ขึ้นไปจำไว้นะหล่อนจะเหมือนบาสเกตบอลแน่นอนเลยนี่
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
คนแย่งก็จะน้อยลงและจะมายืนงงไงเป็นก็อย่างนี้
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
พอแย่งลูกได้คว้างไปให้เพื่อนแล้วมันทำเหมือนไม่ใหญ่ดี
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
30 ปีขึ้นจำไว้นะน้องเธอจะเหมือนปิงปองดีๆเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
มันตีให้เพื่อนเพื่อนตีให้มันไม่มีใครเอาเกี่ยงกันละต่างคนต่างตีเฮ้
เอาเฮ้
30 ปีขึ้นแล้วยังไม่เท่าไรถ้า50ขึ้นไปแล้วมันยิ่งกว่านี้เฮ้50ขึ้นไปผู้ชายไม่ชอบเธอจะเหมือนลูกกบละอีทีนี้เฮ้เอ้า มันจะตั้งให้ดีมันจะตีให้ไกลยิ่งลงหลุมได้ก็ยิ่งดีเฮ้เอ้า รู้แล้วอย่างนี้ก็มีคู่ซะปล่อยไปเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เฮ้ แม่ชอบมากอกแม่ดอกจำปีน้องจงเชื่อพี่เถิดเออ